รับอะไรจ้าลูกรับอะไรจ้า วันนี้วันเดียวจ้า วันนี้มาใหม่นะจ้าใกล้หมดแล้วจ้า
คนเยอะมากนะคะ วันนี้ตลาดเดินเล่นเช่นเคยนะ อาหารถูกเนาะอาหารเยอะอาหารถูกก็เลยมา ชิ้นละ20เค้กชิ้นละ20นี่น้ำพริกนะคะ น้ำพริกโซนน้ำพริกนะ นี่ก็ขนมปัง
ครับไปดูก่อนได้นะครับ น้ำสั่งได้นะครับ
ข้างนอกไม่มีขายแล้ว ทุกทีโซนข้างนอกจะมีมาขายนะคะ วันนี้ไม่ให้ขายเนาะไว้รถเอาไว้ให้รถนะคะ ไว้ให้รถจอดเนาะ ไว้ให้รถจอดอู้ทุกคนฟ้ามืดฝนมืด ฝนมืดมัวมาก ไม่มาขายข้างนอก ขายในนี้ เนี่ยทุกคน คนเยอะมากนะ คนลุม ทุเรียนขายดี ทุเรียนขายดีนะ น้ำเยอะแยะ โพดต้มก็โพดต้ม
ถามไปบางคนเท่านั้น
ตรงนี้จะฝั่งผลไม้นะ กล้วย25 บาท3 ลูก15 บาทกล้วยหอม ส้ม ทุเรียนโลละ160เองหมอนทองระยอง หมอนทองนะ อันนี้เขาแก่ไว้แล้วนะคะแก่ไว้แล้ว ขีดละ39วันนั้นซื้อไปกินก็กินได้อยู่นะพอดีกับกรอบๆนะ อันนี้อะไรลิ้นจี่ คนจะเยอะมากเนาะตลาดนี้นะ ขายดี เดินไปชนกันไปนะ
มะพร้าวลูกละ15 บาท เอา7 ลูก10 บาทส้มตำถุงละ20 บาทมะพร้าวลูกละ15 บาท เอา7 ลูก10
ทางนี้โซนผักนะ เดินก็น่าจะจำได้แล้วเนาะคนเยอะนะ
เอา7 ลูก10 บาทส้มตำถุงละ20 บาทมะพร้าวลูกละ15 บาท เอา7 ลูก10 บาทส้มตำถุงละ20 บาทมะพร้าวลูกละ15 บาท เอา7 ลูก10 บาท
ปี ยำกินยำดีไหมนี่ ยำวุ้นเส้นน่ากินนะ อันนี้จะเป็นหมูนะคะ กิโลกิโลหมูเป็นกิโล เราก็อยากปลาซะด้วย
60 บาท
เอา ตัวเท่าไหร่คะ
60 65 70
วันนี้ปลานิลขายดีนะคะวันนี้วันอาทิตย์
ดีอยู่นั่นเดี๋ยวจะว่าให้ฟัง
วันอาทิตย์ปลานิลขายดี
น้ำส้มปั่นแตงโมปั่นจ้า
อย่างนี้ทุกอย่างเลยจ้า
นี่เป็นแกงอ่อมแกงอีสานนะคะ หอยจุ๊บหอยจุ๊บ
หรือ โม ทางหน่อย
กินเดียวโอ้30 บาทได้เยอะพายเซเลยนะเนี่ย
กลับไปโดนผัวตีตายได้อีกคนเนี้ย คนที่ทำลูกหายไง
ดูนะทุกคน คนเยอะขนาดนี้เลยนะ
ไม่จ๋า อะไรดีจ้าเรื่องเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปดูโซนข้างนอกกันนะทุกคนว่าเขามีอะไรนะ โซนข้างนอกรู้สึกว่าจะคึกคักอยู่นะ โซนโน้นนะคะทุกคนโซนโน้น
50 บาทนะจ๊ะมังคุดครับมังคุดเนื้อดีเลย วันนี้มีของแค่บนโต๊ะนะครับหมดแล้วนะครับ
ช้อนลูกใหญ่มากโอ้40กะหล่ำนะคะกะหล่ำยัดไส้
ของทอดจะมีซอสชีสเทริยากิ แล้วก็มีปาปริก้า
น่าจะย้ายมาอยู่ข้างในนะคะ ที่โซนข้างนอกเมื่อกี้นะนี่ก็จัดใหม่นะ น่าจะมีการแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ที่เรามา คนคึกคักมากนะคะโอ้ยทุเรียนมีทุเรียนน่าทานมากนะ นี่ก็ต้มไก่ไก่ต้มน้ำปลานะ เนี่ยเขาลุมทุเรียนกันนะคะทุกคนแล้วเราไปดูทุเรียนกัน ลูกใหญ่ๆเบ้อเร่อนะ
ไม่เก็บเกินรับประกันให้ เมื่อกี้330นี้ 392
ก้านยาวนะ300ภูเบ้อเร่อนะ
390 720
คึกคักนะคะ โอ้เขามาอยู่ข้างในนี่เยอะนะคะร้านเริ่มเยอะเข้ามาแล้วนะเริ่มเต็มแล้วนะ
มันสดมีทั้งต้มทั้งย่างค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
มีเสื้อผ้ามาขายด้วย ตรงนี้ก็ไก่จ้าบนะคะ มาเขียบมาเขียบ อยากกินหมักเขียบซะแล้วสิ ขอเดินก่อนนะคะทุกคนขอเดินชมก่อนนะ ได้ปลามาแล้วตัวหนึ่งจะกินปลาวันนี้